ก็ดี บูชาธูปเทียนดอกไม้ ขึ้นไปปิดทองลูกนิมิตก็ดี หรือท่านใดจะร่วมบุญพระป่าลอยฟ้า สามสิบนาที วันนี้นะครับเราก็ได้รับความเมตตาจาก คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับมาเป็นองค์สวด ร่วมในประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้เราก็ได้รับความเมตตาจาก
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงและก็สวัสดี
พระสงฆ์ จะเดินทางมา
ผู้ติดตามทุกท่าน
ก็
นะครับผมวันนี้
ได้รับความเมตตาจากเกจิอาจารย์คณาจารย์หลายรูปทีเดียว
พาพี่น้อง เอฟซี ทุกท่านนะผู้ติดตามทุกคนนะครับมา
พระเดชพระคุณพระเทพพัทยาจารย์เจ้าจังหวัดบุรีรัมย์
วัด ศรีสำโรงนะครับ ก็เป็นงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับผม
พระสุธรธรรมเมธีรองเจ้าจังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อเมียนกัลยาโนวัดจันทวนาราม
ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
หลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ปัญญาธรหลวงพ่อสวน
ก็งานนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ
วัดเขตแล้วก็ หลวงพ่อพระครูประกาศบริพันธ์หลวงพ่อสุขนะครับวัดโพงามยวุฒิจังหวัดสุรินทร์
ถึงวันที่สี่นะฮะ หลายวันอยู่นะครับ
แล้วก็คณะสวดพุทธาภิเษกนะครับ
เป็นงานผูกพัทธสีมานะครับก็
นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปทุมธรรมานุรักษ์
พี่น้องท่านใดที่อยากจะมาทำบุญกับ
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จะเมตตา
วัดนะครับ ก็เรียนเชิญนะ
เป็น
ทางนี้ก็จะเป็น
องค์สวดนะครับ
ตักไข่ปลานะครับการกุศล
พุทธาภิเษก นะครับใน
หรือสอยดาวนะฮะ
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
รางวัลอยู่ข้างในนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่ารางวัลอะไรก็อยากรู้ว่าวันอะไรก็พี่น้องก็มาเที่ยวชมได้นะครับ
ก็กราบถวายอนุโมทนากับ
นี่นะฮะ พาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ
พระสมุสมพร
โดยรวมนะกับ
รัตนรังสี
อุโบสถนะครับของวัดศรีสำโรง
เจ้าคณะตำบลสองห้องนะครับ
นะครับผม
ร่วม พระป่า
บรรยากาศนะ
นะครับในช่วงเช้าวันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท
นี่ฮะ
ขอกราบด้วยความเคารพครับ
อันนี้เป็นบูชาโฉนดที่ดินแล้วก็
อนุโมทนาบุญพระอาจารย์ท่านได้เดินทางมา
ดอกไม้ธูปเทียนทอดพระป่าลอยฟ้านะ
และจึงท่านก็ร่วมพระป่านะครับ
ช่วงแรกก็พาพี่น้องมาชมนะครับ ภายในวัด นะครับผม ก็เริ่มงานเป็น
ญาติโยมมาแล้วสิเฮ็ดบุญหยังกระถามเด้อ
วันแรกคืนแรกนะครับ คนอาจจะน้อยนะฮะ
แต่ตักไข่ป่าบออยู่ทางซ้ายมือ
เนี่ยนะครับวัด
นะครับตักไข่ปลา
อุโบสถนะครับ
เรา ได้ข้าวสารก็ดีได้อะไรก็ดีนะถือว่าเป็นบุญของเรา
ที่ ฝังลูกนิมิตที่จะฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมานะครับผม
คนคนต่างนานต่างๆมาเอากัน
นี่นะ
คิดเป็นโยมได้ของเล็กของน้อยไปก็ ดูถูกโยมจะคิดอย่างนั้น เรามาเรามาทำบุญ
ภายในวัดก็ประมาณนี้นะครับผม
อยากจะได้อะไรกับนั้นถือว่าเป็นกำไร
นะฮะ
นะครับ
เดี๋ยวไปชมหน่วยหนังต่อเลยครับ
บุญนี้ เราสะสมไว้เป็นอาหารของจิต
สตาร์กรุ๊ปนะครับผม ไปเลยครับ
จิตจะเจริญเติบโต
ส่วนการละเล่นนะครับ
หลายท่านจะไม่ได้เดินทางมา
ส่วนการละเล่นจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
บางท่าน ไม่มีโอกาสจะได้ทำบุญก็ถือโอกาสตรงนี้
ทางทุ่งนานะครับผมอยู่นอกวัดนะภายในวัด
เพราะว่าบุญ
พื้นที่ไม่อำนวยนะครับ ก็การละเล่นวันนี้ก็มาอยู่ทางนี้นะฮะ
อารามต่างๆท่านก็สร้าง
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า นะครับเดือนธันวาคม
หลังเดียว
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วก็โบสถ์หลังเดียว
วันนี้จะมี
จัดงานแค่ครั้งเดียวนะครับ
หนัง กับ ดนตรีนะครับ
นั้นถือว่าโอกาสน้อยนะครับถือว่าทำงาน
วันนี้คืนนี้ก็เป็น มนแคนแก่นคูนนะฮะ
ไม่ค่อยได้จัดงานใหญ่
เนี่ยครับกำลังยกเวที
นี้นะครับผูกพัทธสีมา
นะครับผมเดี๋ยวพาไป
ก็หลายปีที่ผ่านมานะครับมาอยู่ที่วัดหนองมะเกลือ
ชมใกล้ๆนะครับผมไป ไปเลยนะ
ครับ จบจิตใจ อาจจะทุกข์กับงานทุกข์กับ
บริเวณทุ่งนานะครับผมโอ้
การอยู่การกินมาทำบุญทำทานขอพรจากพระสงฆ์
นี่นะครับ เจ้าของสตาร์กรุ๊ปเดินข้างหน้านะฮะ
ขอพรจากพระรัตนตรัยก็เกิดอิ่มทางจิตใจ ก็เกิดสติปัญญาเกิด
นี่นะครับผมบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณดนตรีดนตรีมนแคนแก่นคูนนะครับสำหรับคืนนี้
แล้ว ก็
นะครับ
กลับบ้าน
มนแคนแก่นคูน
ไปตอบแทน พรนะครับ ท่านใดมาดำรงนะครับขอให้
นี่ สวัสดีครับ
ความสุข ความเจริญ
โมเวคนะ
<laughs> นี่โมมือเลยตะเลิดโมถ้าลือทันนั่งหน่อยแน่เลยตะเลิดโม
ให้ประสบ
ใช้ไม่เลยเฮ้ยตังฝึกใหม่ นี่มั้ย
ก็เจอในคุณงามความดี
นี่ชาย ชายสามสิบ
ไปสามสิบ
สิ่งใดก็
สามสิบสามเอ็ด
ลุล่วงไปด้วย
โอ้สเอก
ถ้าคุณโยม
แล้วก็
ไหนอยู่
ไปทางทิศตะวันออกนะครับ
สองสามเอ้ย สองสามสี่
เดินไปทางทิศตะวันออก
อืมนึกว่าเริ่มวันนี้วันนี้ดนตรี
วันนี้ไอ้มนแคน
มนแคนวงใหญ่เลยเนาะเขาล้อมบ่เขาขังบ่
ตั้งจิต
ชมฟรี
อธิษฐานนะโมสามจบ
ชมฟรีไหม
ฮะ
เขาชมฟรีไหม
ก็วางดอกไม้ที่ถาด
เก็บบัตร
อ๋อเก็บบัตร
แล้วก็นำแผ่นทอง
นึกเคยสั่งซี
ติดลูกตาแล้วก็เดินวน
นี่ครับผมเจ้าของจะไอสตาร์กรุ๊ป
ซ้ายมือโยมจะด้านขวาของอุโบสถ
cinema หนังดีประโคนชัยอ่าจริงไหมพี่
เดิน ทีระรูปจน
ต้องต้องรอ
ต้องลองติดต่อนะ
ต้องชมด้วยตัวเอง
<laughs> ถ้าอยากชมก็ติดต่อนะครับเบอร์โทรอยู่ต้นคลิปนะครับผมเดี๋ยว ขอตัวไปชชมกับ ช่องวินัยครับ Winai Sutthi ครับ Winai Sutthi ครับครับ ไปเราไปชมก่อนครับผมพา เอฟ ซี ไปดูเลยนะฮะวันนี้ก็จะเป็น เป็น มนแคนแก่นคูนนะครับผม นี่ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะชมนะครับคืนนี้มนแคนแก่นคูนนะครับผม
เป็นเวลาเจ็ดวันทีเดียวคุณโยม
เดี๋ยวเราไปชมระบบเสียงของ Star Group โอ้ นะครับระบบเสียงยังไม่ลงครับแต่ แต่จอก็ติดตั้งแล้วนะครับผม ก็เห็นว่าเพิ่มตู้นะครับ ขึ้นมาอีกแอดมินก็ไม่ได้ถ่ายสักทีนะครับ ก็เพิ่ง มาถ่ายมาดูวันนี้นะครับผม ก็งานจริงฉายจริงก็วันที่สามสิบนะครับตามที่ อ่าเท่าแก่บอกเมื่อกี้นะครับมีวันไหนบ้างก็
แล้วก็เก้านาฬิกา
ประมาณนั้นแหละครับผมแต่ที่แน่ๆก็จะฉายวันพรุ่งนี้นะครับ
มาพร้อมเพรียงกันที่ประพิธี ประมาณฆราวาส
ติดตั้งวันนี้เลยนะครับติดตั้งคอยเลยฮะ แต่งานจริงก็จะฉายพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับตู้บีดเนี่ยเพิ่มมานะครับกี่ใบครับ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่ครั้งละยี่สิบสี่ใบนะครับ เป็นออเดอร์นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับเสียงกลาง เสียงกลาง อันนี้วาง นะครับผม ใส่สี่ใบนะครับนี่นะครับสี่ใบทางนู้นก็สี่ใบครับทางนี้นะฮะทางนี้ก็แขวนนะครับ ตู้แขวนนี้แปดหนึ่งสองสามสี่แปดใบนะครับตู้แขวน สุดยอดเลยนะครับผม ระบบเสียง แอดมินน่าจะไม่ได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ฟังนะครับผม จอสิบหกนะครับ ไปลงจอสิบหก สตาร์กรุ๊ป cinema นะครับระบบไฟเสียงเสียงเสียงก็ เคยได้ชมกับช่อง Winai Sutthi แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับบริเวณ ที่นานะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับผมกว้างขวาง กว้างขวางนะครับผม เสียดายนะครับไม่ได้มาฟังเสียงเลย สตาร์กรุ๊ป cinema ตอนแอดมินไทยยังไม่เพิ่มตู้นะครับผม อันนี้เพิ่มตู้มาอีกครับรวมเป็นยี่สิบสี่ใบนะครับ ก็ทีมงานสตาร์กรุ๊ปครับก็ มี อีกครับไฟประดับครับ ไฟมีไฟประดับด้วยนะครับก็มีเวทีคอนเสิร์ต นะครับผม มี หลายอย่างนะ ไฟประดับก็งานทุกวันนะครับ กับสตาร์กรุ๊ประบบ power ให้ยังไม่ลงนะครับผม ก็น่าจะเอา ลงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้มาตั้งจอไว้ก่อน นี่นะครับสแตนฉายอยู่ตรงนี้โอ้กว้างขวางนะครับ ระบบไฟก็อยู่ตรงนี้ นะฮะ ก็สำหรับ เอฟ ซี Star Group ครับ พรุ่งนี้มาชมได้นะวันที่สามสิบ วันนี้ยังไม่ได้ฉายนะครับ แอดมิน ก็มาดูก่อนนะครับผม ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก็จะฉายอยู่ที่วัดศรีสำโรงนะครับ ตำบลหนองตาด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ทางนู้นก็จะเป็นเวทีของ มนแคนแก่นคูนนะฮะคืนนี้ครับ เล่นคืนนี้นะครับการแสดงคืนนี้ มนแคนแก่นคูน น่าน่าจะ น่าจะผ่านประตูนะมีบัตรผ่านประตูครับ ประมาณนี้นะครับสั้นๆพามาชม แค่นี้ครับระบบ power ก็ไม่เห็นนะยังไม่เอาลงครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เป็นงานจริงที่จะต้องฉายนะครับก็พรุ่งนี้จะฉายนะถึงถึงจะ เอา power ลงนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกับช่องวินัยสุทธินะครับ ขอบคุณนะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่องด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ท่านใดที่ เดินทางมานะครับ จะร่วมทำบุญนะครับ ตักไข่ปลาพารวย